วันนี้เรามาชมสวน สวนฟรุตการ์เด้น ที่อำเภอคูเมือง บ้านทรงไทยสวยมากเลย บ้านทรงไทยสวยเก็บค่าเข้าชมอ่าฮะ Vi måste betala också ne? Vi måste betala också. Han sitter där. Aha, vi måste betala också. Jag tror det var gratis.
I Thailand.
ค่าเข้าชมท่านละห้าสิบบาท
Kostade femhundra för, för falang.
จุดซื้อบัตรเข้าชมค่ะ จ่ายค่าเข้าชมด้วยเหรอคะ
ครับ
ข้างในมีอะไรมั่งคะ
มีน้ำตกแล้วก็
อ๋อเหรอ คนละห้าสิบบาทนะคะ
ผู้สูงอายุหกสิบไปไม่เสีย
หกสิบไปไม่เสีย เขาหกสิบแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่เสียใช่ไหมคะ <laughs> ดูพี่เฮอร์เป็นติไปทอดดูไอเซ็กตีเลยดัน <laughs> ฝรั่งไม่เสีย โอเค ขอบคุณค่ะฟรุกการ์เด้น
Va?
ที่ คูเมือง
Ja.
อ่ะ ค่าเข้าคนละห้าสิบบาท หกสิบขึ้นไปไม่เสียสุบโป้งเหน่งหกสิบไม่ได้เสีย
sextio går in gratis.
<laughs> หกสิบไม่ได้เสียตังค์เขามีปลูกเมลอนญี่ปุ่น นี่เมลอนญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ ยาวไปโน่นเมลอนญี่ปุ่น ก็มีฟักข้าวตรงนั้นก็เป็นฟักข้าว ฟักข้าว บ้านทรงไทยสวยมาก เออ เออดูเขาปลูกปลูกดอกไม้เรียงเป็นแถวสวยจังเลยอ่ะ
Undrar hur de gör när de vattnar blommorna här. En miljon blommor.
เออ ยาวไปโน่น สวยสวย
De vattnar nog aldrig, de kommer nog torra.
เขาจัดได้สวยจังเลย เนี่ย vi skulle ha såna här
Vadå?
อ่ะ
Ja, detta är cement.
อ่ะซีเมนต์
Betong.
อืม
Och sen har man... Eh, sen gör de, det gör de där i betongen så.
อืม
Gör de en... Eh, ja.
ฟอร์ม
Ja.
สวยจังเลยอ่ะ ห้องน้ำเขาก็สวย ห้องน้ำเขาสวยสวย อันนี้ห้องอาหาร นี่คือห้องอาหาร Du måste ta av.
Vad står det?
Ja, det.
อืม เป็นร้านอาหารสวัสดีค่ะ <laughs> ร้านอาหารเปิดใช่ไหมคะเนี่ย
คะ
เปิดไหม
เปิดอยู่ค่ะ
อ๋อมีมีอาหารสั่งด้วยใช่ไหมคะ
เป็นอาหารตามสั่งนะคะ
อ่าฮะ
มีหมูมีไก่
อ่าฮะมีอาหารแบบจานเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เนื้อที่กี่ไร่คะเนี่ย
แปดสิบสี่ไร่ค่ะ
ออตติฟีราไร่ค่ะเนี่ย แปดสิบสี่ไร่
เดินเล่นเลยค่ะตามสบายค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คนเยอะช่วงวันไหนคะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะเสาร์อาทิตย์แต่ว่าเสาร์นี้เป็นสีเงียบๆหน่อย
อ๋อค่ะ
ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะเยอะ
ค่ะ
มันร้อนด้วยล่ะค่ะ
ใช่ มันร้อนมาก
ใช่ค่ะ
Hon sa mycket från för
ไปเล่นน้ำตรงนู้นนะคะ
helgen เล่นน้ำได้เลยเหรอคะ
<laughs> ได้
มี
แต่ตรงนี้เป่าลมนะคะ
อ๋อ มีเล่นน้ำด้วย
เด็กๆเขาเล่นกันเมื่อวานเด็กๆมาเล่นประมาณ
เหรอคะ อ่าฮะ
สองโรงเรียนสามร้อยกว่าแต่ว่าเด็กๆเขาจะเอาชุดมาเปลี่ยน
อ่า De, de kan uh, leka med vatten också. Det är borta.
วันนี้เด็กมาสองโรงเรียนสามร้อยกว่าคน
อ๋อ นักเรียนมาเข้าเอ่อเก็บค่าชมไหมคะ
เก็บค่ะเก็บขึ้นราคา
ครึ่งราคา
ใช่ค่ะเด็กๆมา
แต่ว่าคนแก่ไม่เก็บ
คนแก่เอ่อถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ทั่วไปวันธรรมดาก็ก็บัตรละห้าสิบบาทปกติ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะแต่ถ้าเป็นพวกเด็กนักเรียนมาแบบว่าคุณครูพามาอะไรเงี้ยมาเป็นคณะก็จะเก็บเอ่อครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อ่า อ๋อค่ะ
ถ้ามีถ้าเป็นกินข้าวเที่ยงด้วย
Varm, man blir trött.
อืม นี่เป็นบ้านไม้ สองชั้น เป็นร้านอาหาร โอ้ สวย แปดเนื้อที่แปดสิบสี่ไร่ เนื้อที่แปดสิบสี่ไร่ของ โสพลสารัม ระเบียง ระเบียงนี่เป็น เป็นไม้ไผ่ เป็นไม้ไผ่เป็นช่องเป็นช่อง สวย
มีอะไรกินอ่ะ มีอะไรกิน มีบ้านเขาอ่ะ
ห่าน
Ja, jättefint.
หืม
Jättefint här.
อืม
Se här.
เรนเนาะ เรนว่าแต่น
Det är en,
วะ
det är en pump som pumpar upp vattnet här.
อ่า
Och likadant där borta.
อืม
Mm.
อื ม
Så pumpen är ju antagligen längst borta, så pumpar den det hit här. Bort och sen så rinner det ner och, och så blir det vattnet rent.
อืม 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 Kan vi göra våran vår mark?
Ja, det är klart att man kan göra, men jag är inte så,
Men börjat, från början.
men jag är inte så bra på design. Så jag,
Uh, kopiera lite här. <laughs> Vi, vi, vi leker där vi är. อันนี้อ่ะ Hålla. Skulle vara roligt det om någon på det av gå in. ขี่ม้าขี่ม้ากันขี่ม้า
Om det ska vara bra för miljön så ska man ju ha sol,
Solpanel.
solpaneler som till, till, till allting.
อ่า จัดได้สวยมากเลย
Har de glass här?
ฮะ
Okej.
โอ้คนละเนี่ย Fake.
Ja?
Där. Vattenfall. Bakom. Fin va?
Ja. Jag kanske Så mycket pengar det kostar att bygga upp det.
<laughs> Ja, han är fuskar.
Ja, och vi kan inte fuska.
Han är, nej. Han är mycket fuskar. ปลูกเออหน่อไม้ฝรั่งด้วยข้าวโพดด้วย ฮะ Jag, jag sa det cement här ni, jag sa de kopierar.
Det är cement här.
Mm. Jag, jag, jag tänker de kopierar.
Ja.
Inte riktigt sten. Jag tror inte riktigt sten.
Nej, det är inte riktigt så.
ต้นหม่อน ต้นหม่อนเขาปลูกตรงข้างๆ ข้างๆ แล้วก็ ดัดขึ้นไปเป็นอุโมงค์ ดัดขึ้นไปเป็นอุโมงค์ Vi kan göra också här den lite uh, när vi ska gå in i i vår tom på väg vi ska gå in mm. Lite mm. ข้างๆก็เป็นมะพร้าวเป็นกล้วย นี่ก็เป็นสะพาน ขุดคูคลองให้มันใหญ่แล้วก็ ปลูก ปลูก ผลไม้ไว้กิน คูใหญ่แล้วก็เป็นคลองน้ำ สวยนะเนี่ย สวยไหม
Ja, det är det.
โอ้น้ำใสใส ทำการบำบัดน้ำได้ดีมากเลย น้ำใสจนเขียวเลยอ่ะ ต้องฟิกใส่เยติเยติบรอนะคะเนี่ยนะ
Mm.
ต้นมะเดื่อ
Ja, det är det.
ต้นมะเดื่อเยอะมากเลยตรงนี้ มีมะเดื่อ มีมะละกอ มะละกอพันเตี้ย อืม มะเดื่อลูกก็ดกพอสมควร หน้าแล้งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว มะเดื่อ อันนี้อะไรนี่ มะเดื่อฝรั่ง
Talang är varm.
ฝรั่งตายแล้ว พอว่าพอฝรั่ง
Nej, det är inte för varmt, men det är för varmt för att göra någonting.
เออ ฝรั่งไม่ไหวแล้วเขากาดแอร์ให้ไม่เก็บ
ไหวไหมป้องแหนง
อ๋อ
Vet inte, fyra, tre, fem.
อืมพูดฝรั่งแต่วาม
Ja.
ไม่เก็บวามแต่ร้อนมากนะ
Ja, jättefint.
Kan du sätta fläkt älskling <laughs> ปีเตอร์เป็นลมมันร้อน ไม่เก็ตกอดหรอ
Vet inte, kanske
เปิดพัดลม
trettiofem.
ทำเป็นบ้านไม้ เป็นศาลาไม้สวยสวย มองไปเห็นวิวหมดเลยนั่นเป็นที่เล่นน้ำของเด็กตรงโน้น ก็จัดได้สวยงามมากเลยอ่ะโสพลซาราม เนี่ย อันนู้นก็จะเป็นสวนอะไรมะม่วง ชมพู่ กล้วย กล้วยหอมอะไรนะ สุดยอดเลยอ่ะ น้ำเขาก็แบบ จัดระบบน้ำได้สวยมากเลยอ่ะ <laughs> นู่นฝรั่งตายแล้วนน
ลมพัด ลมพัดเย็นสบาย
นะ ลมพัดเย็นสบายเลยตายแล้วฝรั่ง ฝรั่งตายแล้ว นะ นู่นเด็กเล่นน้ำอยู่แล้ว เออที่นี่ก็สวยดีนะ
Jag skulle nog behöva någonting att dricka.
เออสวยมากเลย อืม เข้าใจทำ มี bastu också honey.
Ja. Ja.
Bastu också. อืม น้ำก็ใสใสใส Kolla.
Mm. Kommer den uppifrån blåa, blå tub där nere.
อืม Under.
Ja, så kan man connecta dem så.
อืม
Var man vill.
อืม นี่ต้นหม่อน hela väg. Oh, honey. Det ready. Man äta, smaka lite. Sma den kolla röd, den svart. Plocka svart för mig. Svarta, det betyder färdig.
Ja, jag vet. Här är inget svar.
Amen du.
Jag sa med, där är inget vatten.
Ta lilla svart, det är okej.
Ja, det är inget. Men